สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตั้ม AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้เราอยู่ในรถยนต์ Camry Acv 40 นะครับ คันนี้เข้ามาอัปเกรดครับ เทคโนโลยีล้ำๆนะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ iTouch พร้อมกับระบบกล้องรอบคันนะครับ 360 องศาของ Data System ในรูปแบบ 3D นะครับ เป็นรุ่นใหม่ Victor HD นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานของจอ Android ก่อนนะฮะ จอ Android แน่นอนนะครับนำทางเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้เป็น Google Map ได้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ รัชดา 17 อย่างนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะพิมพ์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับมีนะครับด้วยนะครับ <laughs> แม่นมากนะฮะเนาะก็สามารถนำทางด้วยสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ นอกเหนือกว่านั้นนะครับ ระบบ Entertain นะครับแอปพลิเคชันต่างๆ เราดาวน์โหลดผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ อย่างเช่น YouTube นะครับ เราดาวน์โหลดมาแล้วนี่เนาะ แล้วก็เนื่องจากเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ AUTO LIFTTECH นะฮะ speed ความเร็วสเปคจะสูงมากนะฮะ Android 9 นะครับ RAM 4 นะครับ CPU Octa Core นะครับ แล้วก็ ROM ถึง 64 เลยนะครับทำให้รวดเร็วมากๆนะครับ ต่อมาเราไปดูพระเอกของเรานะครับ ฟังก์ชันเป็นกล้องรอบคันนะครับ เมื่อเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ คันนี้ จะเป็นกล้องรอบคันแบบนี้จะมีมุม Around View นะครับ แล้วก็มีมุมถอยหลังนะครับ แถมเวลาเลี้ยวนะครับ เส้นจะเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับสำหรับรุ่น Camry Acv 40 คันนี้นะครับทำให้ง่ายต่อการเข้าจอดนะฮะ เราจะเห็นรถข้างๆเรานะครับนี่ หรือเวลาเดินหน้ากล้องก็จะตัดมาเป็นมุมหน้ารถนะครับทำให้เวลาเราออกรถเนี่ยเราจะรู้ว่ามีอะไรกีดขวางรถเราหรือเปล่านะครับ หรือว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ กล้องก็จะตัดไปที่มุมมองด้านซ้าย เราเปิดไฟเลี้ยวขวา กล้องก็จะตัดไปที่มุมมองด้านขวานะครับ แล้วก็มาในส่วนของฟังก์ชันพิเศษสำหรับกล้องรอบคันนะครับ ยังสามารถใช้เป็นกล้องวงจรปิดได้ สามารถดูคลิปย้อนหลังรอบคันของรถคันนี้นะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ผมจะสาธิตให้ดูนะฮะเข้ามาใน browse วิดีโอนะครับ เราดูเป็นวันที่นะฮะวันที่ 2 เดือน 6 2020 นะครับ เราเข้าไปในวันที่ 2 เดือน 6 เนี่ยเขาจะมีเวลาให้ดูนะครับ เราสามารถเลือกดูได้เลยว่าตอนกี่โมงนะฮะ เรากดขึ้นมาดูอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็กด play กล้องก็จะเล่นนะฮะ คลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาและวันที่นั้นนะฮะ เป็นมุมกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องซ้ายกล้องขวานะครับ และยังสามารถแยกดูนะฮะ เป็นมุมมุมได้นะครับ F ตรงนี้ก็แสดงกล้องมุมหน้านะฮะว่าวันนั้นและเวลานั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น Back ของวันนั้นและเวลานั้นฮะกล้องหลังของวันนั้นนะฮะแล้วก็กล้องมุมซ้าย กล้องมุมขวานะครับทำให้เราสามารถใช้เป็นหลักฐานได้นะครับ ว่าเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับรถของเรานะครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ครบนะฮะสำหรับ iTouch จอ Android ตรงรุ่นนะครับ Camry Acv 40 แล้วก็กล้องรอบคันของ Data System นะฮะรุ่น Victor HD นะฮะหากลูกค้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ